สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทั้งหลายสมมุติว่าได้ไปกินกาแฟไปนั่งสุดกาแฟที่นานาโตกเซกกะตามคือสิแทบหลเรื่องเลวว่าคือว่าปี60กับ61หนได้มีโอกาสไปสัมผัสกับนาําตกแค่หนึ่งซึ่งน้าตกปาดเซกกะตามนี่ยจติตตังอยู่ระว่าง ระว่างสามแขวงที่เซ้ฟองอัตตปีเลยจะจำปาซังซึ่งตามขอมุ่เป็นท้าไดมากเนาะดูซึ่งว่ามันม,มีความชัดเจนว่าตั้งอยู่ตั้งอยู่แขวงใดกันแน่อาจจะอยู่้อยต่อก็ได้ของสามแขวงซื้อน้ำตกที่บอกว่าตากเซฟจะตามตก าาข้าววิเคราะห์ค่อมแล้วมันก็จะได้ว่าประกอบด้วยคำว่วาตาดซึ่งหมายถึงว่ามันเป็นนามตกงเนาะภาษาทางพี่น้องล่าเฮ้าหรือว่าอีสานเซาวเลานเฮ้าเน,านี่ยเป็เรื่อนามต้งหรว่าตาดแล้วกัคคำว่าเซค่คำว่าเซ่เซตัวน,นี้หมายถึงแม่น้ำแม,ม่น้ำซึ่งก็เป็นแม่น้ำในแม่น้ำสรเขาและโมแมนภาษาเล่าเป็นภาษาของ พี่น้องตระกูลวอนเขมินคำว่าเซ่นี่ครับคันี้มีปบากคเห็นตั้งแต่พายาุาใน,นกกรา่าจนถึงสวรรค์ในเขีลงมาถึงฮู้ยรวยไปฮอดเลต็มตัวไอประเทศไทยเฮ่าก็มีแถวอุบลราชธา,านีสุรินทร์ชิสะเกตสินี่คำว่าเซ่ซึ่งหมายถึงแม่นาคเหือกันเต็ม กระตามกระตามหมายถึงเป็นสื่อเซ่หมายถึงเป็นสื่อเซ่คำว่าตก,กหมายถึงน้ำตกที่อธิสัมพันธ์กับคำว่าตัำรวมแล้วก็คือคำว่าตาดเซกระตามตกน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในสอปอลา,าซึ่งการเขาไปถึงน้ำตกแห่งนี้นี่ ยังบอมีเล็ก่อนหรือว่ามีปรากฏลองร้อยของนักท่องเที่ยวหรือนักผจญเพื่ทั้งหลายไปถึงฐานน้ำตกหรือคนจะไปเหรอแต่ว่าคนม่นเพืถ่ายภาพถคายังไม่เอาเห็นก็ไรแระเพีงก็ปเป็นประเด็นเท้านั้นแหละแต่ว่าพอเข้าไปนี่จะยืนยู่ห่างจากตัวน้ำตกนี่ประมาณจะบน่งกิโลคืคเกิงกับสองกิโลก็าสามารถจะถกไปถึงฐาน นำตกหรือว่าในจุดที่เป็นจุดยอดขขงนำตกไปเดี๋ยวจะมองบนข้อมือง่ากภาพที่เห็ดเป็นหน้าโปกนี่เป็นภาพที่เข้าไปไทยในช่วงเดือนช่วงเดือนอคุมผ้าตอมีหน้าในปีในปี66จะเห็นว่าสายนำแม่ดูว่าจะพรากกมันสายนำไงแต่ว่าความจรถึงแหล่าไงนะครับแล้วก็ สายทั้งสายมือจะมองเห็นในน้อยนะจับม้บ่มกบแมนสายนำน้อยแล้วก็เป็นสายนำในห้องเหยียเพราะว่ามันอยู่ในระยะท่างที่ไกลจุยดยอดที่ห้องอยู่ห้องช่มตรงนี้ลงไปหาฐานน้ำตกบางคนเขาบอกว่าโอ้สเปรย์ห้องนั้นหลายชั่วโมงมันจะเป็นเครื่องมือก็ได้บวกก็เปีนขึ้นนาผาขึ้นมาอย่างเป็นมือหนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้เขาจะนั่งยุดที่นำตกตกลงเนี่ยก็ค่อนข้างจะอยูหน้าพาที่สูงค่อนข้างค่อนข้างสูงละ่ะคร <c oughs> ับเขานั่งรถจากอัตปือเนาะ <c oughs> เลยเลยน้ำตกตา เซกตามมาต่จะเห็นว่าล่ำหนามล่ำน,น้มหนึ่งคือว่าเซกตามก็คือล่ำหนามนี่แหละมันสิไหลวนเวียนไปแล้วก็ไปตกลงตรงหน,าาน,นาง้าตาเป็นน้าตกจังเด็กซว่วตามเซกตามตกเนาะอันนี้ก็เอาไมา้เบิ่งแบบในช่วงที่ว่าเดินสือหาในปีออกไม่นั่นเอาได้ไปที่อัตตะปีเราก็ไปแวะที่น้่นตกนั่นนี้ ก็เป็นการระลึกล้ำลึกนึกถึงนะครับแต่ก็น้ำมากเลยงานเด็กที่จังหลายเด็กเป็นกันก็บอกไม่อย,ยอ,มอย่างไรแต่ผมมั่นเลยนะขอขอบใจขอบคุณทั้งหลายนะครับที่ออามาดูดูของพวกเขาครับจำรับคลิปนี้ก็อขอการคำขอสบายดีสวัสดีครับ